เช้านี้ทำเมนูปลานึ่งผักนึ่งกินคู่กับแจ่วพริก แล้วก็จะมาบอกวิธีการทำแจ่วพริกให้มันแซ่บๆนัวๆด้วยค่ะ เจอกันตี 5ที่ครัวบ้านโคกหนองนานะคะ จะว่าไปก็ทำครัวที่นี่มา 5 เดือนแล้ว อยู่ที่นี่ก็ไม่ลำบากเลยนะคะ มีห้องครัวห้องน้ำสามารถใช้งานได้หมดไปที่อาหารเช้าเมื่อวานเนี่ยได้ปลานิลสดๆมาจากตลาดนัดนะคะ
กับ
ก็เลยคิดว่าจะทำเป็นหมกปลานิลหรือว่าจะทำปลานิลนึ่งดีให้พ่อบ้านเลือกนะคะ
ก็เลย
เขาเลือกเป็นปลานิลนึ่งกินคู่กับแจ่วพริก เมนูอาหารที่ทำส่วนมากจะเป็นอาหารอีสานนะคะ เพราะว่าพี่เอ็มเนี่ยเขาชอบกิน และส่วนตัวพี่ลูกชิ้นก็ชอบกินด้วย อะไรที่ใส่น้ำปลาร้านิดหนึ่งก็คือจะ love มาก แจ่วพริกวันนี้เราจะเอาพวกเครื่องสมุนไพรต่างๆไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมัน เพราะว่าพี่ลูกชิ้นเอามาผัดในกระทะเนี่ยมันล้างออกยาก ส่วนผสมก็จะมีพริกหัวหอมกระเทียมแล้วก็มะเขือเทศอบด้วยไฟแรงสุดเลย 200 องศานาน 5 นาที ถ้าเป็นเมนูปลานึ่งของภาคกลางน้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แต่พี่เอ็มเนี่ยเขาจะชอบกินปลานึ่งคู่กับแจ่วพริก เมื่อก่อนพี่ลูกชิ้นก็ไม่เคยกินแจ่วพริกนะคะ พอกินเท่านั้นแหละติดใจ ผักกวางตุ้งพี่ลูกชิ้นจะใส่ที่หลังนะคะ สีเขาจะได้เขียวสวยกวางตุ้งที่มีดอกสีเหลืองๆแบบนี้ตอนที่พี่ลูกชิ้นไปเที่ยวจังหวัดชัยภูมิจะเห็นเยอะมากที่เขาขายน้ำพริกเราจะเห็นว่าเขามีผักกวางตุ้งดอกสีเหลืองๆแบบนี้ลวกทุกร้าน
ผัก ร้าน
ในส่วนของแจ่วพริกพี่ลูกชิ้นจะตำทุกอย่างรวมกันแล้วก็จะใส่พริกป่นคั่วลงไปด้วยรสชาติด้วยน้ำปลาร้าพาราไดซ์ฝาสีแดงสูตรแซ่บนัวผสมกับน้ำปลาร้าพาราไดซ์ฝาสีส้มสูตรแซ่บโนปลาร้าสองสูตรนี้ใส่ผสมกันคือนัวมากไม่ต้องเพิ่มผงชูรสเลยก็จะเพิ่มความเค็มด้วยน้ำปลาตาปลาหมึกอีกนิดหน่อย
ปรุง น้ำปลาร้า แล้ว
เราไม่ได้ใส่มะนาวเพิ่มนะคะ จะได้รสชาติเปรี้ยวอ่อนๆจากมะเขือเทศอยู่แล้วน้ำปลาร้าพาราไดซ์สามารถนำไปทำอาหารให้อร่อยนัวได้ทุกเมนูไม่ว่าจะเป็นส้มตำยำแกงอ่อมจำหน่ายที่ร้านค้าชั้นนำหรือว่าจะสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลยนะคะถ้าเรามีมะกอกสุกเนี่ยให้ใส่ลงไปด้วยนะคะ
น้ำ มีจำ พริก
รสชาติจะเปรี้ยวนัวแล้วก็กลมกล่อมเสียดายไม่มีมะกอกนะคะ
เสีย
แต่แค่นี้ก็อร่อยแล้วเพราะได้ความเปรี้ยวจากมะเขือเทศทำกันดูนะคะแจ่วพริกรสชาติเผ็ดเค็มนัวออกเปรี้ยวนิดๆ